สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล นะจ๊ะนาจ๋า
จ้า
นี่นี่บ้านหรือวัง
บ้านอ่ะอันอันนี้คือเรือนรับรอง
ฮะฮะ อ่ะอ่ะ ฮะอ่ะเออเออแก๊งสามสลึงอยู่ได้เต็มบ้านเลย เอฟ ซี
อืม
อันนี้เศษเสี้ยวของหน้าบ้านใช่ไหม
ค่ะใช่
อันนี้คือหน้าบ้าน
อันนี้คือหน้าบ้านค่ะ
อันนี้คือหน้าบ้าน เอฟ ซี นะเดี๋ยวให้พี่นัทดูนะ ข้างหลังอยู่นู่น นี่ข้างหลังอยู่นู่น เห็นบ่ข้างหลังอยู่นู่น
เราทำมาจะฝาก
ข้างหลังอยู่นู่น
น้ำรถไม่ได้เข้าไปกันง่ายๆเด้
ใช่ นี่เขาหลบรถนะคะ
อืม
เขาต้องหลบรถนะคะ เขาต้องหลบรถกับข้าว
รถกับข้าวค่ะกับข้าวนะ
กับข้าวก็กับข้าว
ไปด้วยกันค่ะ
นะคะ นี่นะคะ โอ้โห เป็นครั้งที่สอง ที่พี่นัทลุ้นรถบ้าน
<laughs> โปโลอยู่ไหนเรียกโปโล
โปโลอยู่ไหน มาดูรถบ้านด่วนนะคะเนาะ นะคะ โปโลอยู่ใส่ โอ้ระวังสายไฟข้างซ้าย อ๋อเจ้าของ
เดี๋ยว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 หนูจะบอกแกก่อน
นะคะนู่นนะคะ เจ้าของรถนะคะ บอกเขาว่าเราเจ้าของบ้าน <laughs> อ่ะบอกเขา บอกเขาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ บอกพี่เขา อ่ะ
พี่สวัสดีค่ะหนูนานะ
เจ้า
เจ้าของบ้าน เดี๋ยวเออหนูจะเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ
อ่ะไปรอห้องหน้าฝากเขาจะคานมานา เดี๋ยวเราไปไปตักตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราจะถ่ายรูปสวยๆ บนเนินนู้นนู่นเลยรถไถไปไหนนะ นู่นตรงเลยรถไถ อ่ะแล้วนาก็ไปถ่ายคลิป แล้วบ้านก็จะมา แล้วเราก็จะขึ้นรถ
ไม่เรา คือไอ้ไอ้คันนั้นน่ะมันง่าย
อืม
คันนั้นไอ้ข้างหน้าน่ะมันมาง่าย
ใช่ข้างหน้าไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องวิตก เขามืออาชีพ
อืม
ใจเย็นๆ ยังไงเขาก็มาได้ เออนาจอดตรงนี้ก่อน แล้วนาก็ลงไปถ่ายคลิป
อืม
ตื่นเต้นไหมนา
ตื่นเต้น
รู้รู้สึกถึงความรู้สึกพี่นัทหรือยัง
<laughs> ไม่รู้
ขนาดพี่นัทหลังเล็ก รถมาแค่คันเดียว
เออ
เออ พี่นัทยังตื่นเต้น แล้วนี่ มันมากี่คัน
สามสี่กับแมคโครอีก
โอ้ย เออ เร็วๆอืม อ่ะรถบ้านมาแล้ว มาแล้วนะคะ เอฟ ซี รถบ้านนะคะ ของเซรีน่าหนูนานะครับ ทั้งหมดมาทั้งหมดสามคัน นะครับ มาทั้งหมดสามส่วน นี่นะคะ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ เอฟ ซี นะ บ้านเซรีน่าหนูนามาแล้วค่ะ คันนี้คันที่หนึ่งนะคะ นำขบวน อ่าเขารอเพื่อนเขาโอ้มีเด็กน้อยมาด้วยนี่ สวัสดีครับ
ไปเลยครับ
ฮะนำอ๋อนำไปเลยค่ะ นา นาพี่นัทพี่นัทไปกับรถบ้านนะ
โอเคจ้ะ
ไป ขึ้นตรงไหน เดี๋ยว
พี่นัทพี่นัทนั่งกับน้องเขาแล้วนำน้องเขาไปเลย
โอเค อ่ะพี่รับกล้องหนูหน่อย โอเค โอ๊ย ไป อ้าวสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะไปเลย หมูเป็นยูทูบ ใช้เวลามากี่วันพี่
วันหนึ่งครับ
โอ้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็ม
นี่ชั่วโมงเต็มเต็ม มันจะชันตรงขึ้นเขา แต่ว่าจะอยู่ในคือตอนนี้เราลุ้นนะคะ ทางขึ้นเขา นะคะทางขึ้นเขา นะคะว่าจะมันต้องขึ้นเขาขึ้นเขากี่ลูก ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง เราลุ้นทางขึ้นเขานะคะ ส่วนส่วนนี้ง่ายที่สุด เล็กที่สุด ส่วนที่ลำบากที่สุดคือ อันคันที่สองกับคันที่สาม คันนี้เป็นส่วนบันได คันที่สองตัวบ้านเนาะ คันที่สองตัวบ้าน ขึ้นกันนะคะ เด็กนครสวรรค์มาเที่ยวกกอกสนุกไหม แสดงว่ามาคุมแทนแม่แน่เลยเนี่ย นะ ต้องแจ้งต้องแจ้งทุกระยะเลยใช่ไหม ว่าข้างหน้ามีอะไร
กลัวขึ้นว่าเขาไม่ไหวกันไง
อ๋อ
เขาสูง
เขาสูง อ๋อ ข้างหน้าจะสูงกว่านี้นะคะ
ฮัลโหลเสีย พี่บอกพี่โจนะขึ้นเขาสูงนะ ดีๆนะ
อืม
อย่างสูงเลยอะ ถ้าไม่ไม่ไหวมาขับนี่
อืม โอเค มีการแจ้งกันนะคะ ซีตลอดทางนะครับ